สวัสดีครับจาก ที เอ็ม ฟีด ฟาร์ม นะครับ วันนี้ส่งงานนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมีส่งเป็ดคอดักนะครับผู้เมียอายุหนึ่งเดือนนะครับคุณผู้ชม สำหรับสองตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูนะครับคุณผู้ชม เกรด เอ นะครับปากสั้นนะครับหัวกลมแน่นอนนะครับสองตัวนี้ฟอร์มเริ่มออกแล้วนะครับคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ สีบลูคอดักนะครับ วันนี้ก็มีนัดเตรียมส่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูพ่อแม่ของ สองตัวนี้กันนะครับว่าพ่อแม่เขาเนี่ยจะ เป็นแบบไหนนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปรับชมกันเลย และนี่ก็คือพ่อแม่ของเขานะครับคุณผู้ชม เกิดจากพ่อแม่ที่มีสีขาวล้วนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เป็ดสีบลูทั้งสองตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีโอกาสที่ลูกนะครับจะออกมาเนี่ยเป็นขาวเนี่ย ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับสีบลูเนี่ย ราคาจะถูกกว่าสีขาวล้วนนะครับ อ่านี่นะครับ พ่อแม่เป็นนำเข้าทั้งหมดนะครับเป็นตัวเล็กปากสั้นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ดูชัดๆกันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ จองเป็ดนะครับตอนนี้ก็มีสีขาวสีบลูสีสโนวี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับใครอยากได้ก็แอดไลน์มาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ